ทำยังไงไม่ให้อกุศลมีในใจแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส บุคคลนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอน <coughs> โยมทำยังไงก็ได้ วิธีทำก็คืออยู่กับลม จิตอยู่กับกายเรื่อยๆคิดเรื่องกุศล คิดอะไรก็ตามอย่าคิดอกุศล ถ้าไม่มีอกุศลเลย แม้ชั่วเสี้ยววินาทีคือต้องใช้คำว่าแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ยคือขนสัตว์ไปแตะนิดนึงเนี่ย คนเนี้ยยังไงก็ปรินิพพานในปัจจุบัน เห็นไหม เหลือความเพียรอย่างเดียวแล้วโยมรู้เทคนิคอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกไว้แล้วก็เหลือความเพียร เราก็อยู่กับลมเรื่อยๆอยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับลม วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงโยมอยู่กับลมหนึ่งชั่วโมง อกุศล หายไปหนึ่งชั่วโมง เหลือยี่สิบสาม พอโยมทำมาห้าอ่ะ อกุศลหดไป พอโยมทำ ยี่สิบสามชั่วโมงอกุศลเหลือแค่หนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมนี่ พอหมดเกลี้ยง ปริพานแน่นอน